น้ำพริกปลาร้าง่ายๆ กับบรรดาผักใบเขียวที่เต็มตู้เย็น มื้อนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่แม่ขนสารพัดผักมาให้เยอะแยะไปหมดค่ะ เจริ้วนางเลยบอกว่างั้นทำน้ำพริกปลาร้าละกันเอาแบบง่ายๆเลย บูหอมพริกกระเทียมแล้วเอามาใส่ในน้ำต้มเดือดพอขลุกขลิกใส่น้ำปลาร้าลงไปใส่เยอะนัวเยอะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกแค่นั้นจบเสร็จง่ายมาก มาค่ะเมนูต่อไปเริ่มหน่อไม้ผัดไข่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แพรชอบมาก ในระหว่างการทำก็จะมีเชฟใหญ่เข้ามาดูแลสถานการณ์ตลอด แล้วหน่อไม้ล็อตนี้คืออร่อยมาก แม่ทำเสร็จก็เอามาให้เลย บ้านเราก็จะผัดแบบแห้งๆเหลืองๆเลยค่ะ กินกับน้ำพริกคือโคตรจะดี แถมผักต้มฟินๆอีกสักหนึ่งจาน เมนูมื้อเช้าวันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย แบ่งห่อไปกินมื้อกลางวันด้วย เพิ่มเติมคือมะม่วงมันอีก 3 ลูกปอกไปกินกับพี่ๆที่ทำงานค่ะ มื้อนี้เราก็จะตักราดข้าวไปเลย ทีเด็ดมื้อนี้น้ำพริกปลาร้าราดแบบให้โซะๆไปเลย
ยอดมะรุมคือ the best มาก